หาดทรายยังสวยรายล้อมทะเลด้วยรัก จำไว้ด้วยใจแน่นหนัก ตึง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  <laughs> เพจกูรูกูรู้ทุกเรื่องและคุณจะนำความรู้ที่กูรู้มาถ่ายทอดให้มากที่สุดนะเปิดฉากนะคะทรายกับทะเล ทรายกับทะเลเปิดฉากนะคะเพลงซึ้งๆเนาะแต่นะคะหัวข้อเราก็ซาบซึ้งเกินนะคะบทเพลงที่ร้องเมื่อสักครู่ ซึ้งกินใจนะคะนำในเรื่องราวรากศัพท์ของคำว่าจิตนะคะคืออะไรมาให้พวกเราเลยวันนี้นะเอาเป็นว่าแบบถอนรากถอนโคนนะคะรู้ในเรื่องรากศัพท์ของภาษาคำว่าจิตคืออะไรภาษาอังกฤษใช้คำว่า mind นะคะหรือจิตใจนะคะจะใช้คำว่า mind ตัวเดียวเลยมันก็คือความรู้สึกนึกคิดดู ไอ้คำว่านึกคิดเนี่ยมันเกี่ยวกับสมองแล้วนะเอารู้สึกไปเข้าไปจับอีกนะคะถึงจะมี ตีความหมายว่าจิตนะคะนั้นดังนั้นในเรื่องของจิตมันหมายความว่าเอาความคิดกับความรู้สึกมาผสมกันนะคะจึงเป็นความรู้สึกนึกคิดนะคะหรือเรียกว่า EQ ชาวปัญญาความสำนึกภาษาอังกฤษใช้ความสำนึกจิตสำนึกว่า เขาเรียกว่า consciousness นะคะส่วนจิตใต้สำนึกก็มาเรียกว่า subconsciousness อะไรอย่างเงี้ยนะมันก็เลยกลายเป็นเรื่องจิตที่มันมีความเกี่ยวพันกับชีวิตเราอย่างมากๆนะคะวันก่อนเมนทอลจี้ก็ทำในเรื่องราวอธิบายให้กับนะคะผู้ที่เป็น เขาเรียกเพื่อนห้องเรียนด้วยกันในห้องผู้สร้างเนาะเราก็อธิบายนะคะว่า ความเป็นจิตของเรานะคะแยกออกมา4ประเภทที่ Mentology นะคะได้ เรียบเรียงจับในเรื่องราวประเด็นสำคัญแล้วก็เอามานะคะมา แชร์ประสบการณ์ในเรื่องคำว่าจิตกับพวกเราตรงนี้เลยแล้วกันนะคะมีในเรื่องราวจิตสำนึกเนี่ยเรารู้แล้วนะคะก็เป็นเรื่องราวของภาวะของเราที่กำลังพูดคุยกันเนี่ยเราพูดคุยในระดับจิตสำนึกก็คือคิดอะไรได้ก็พูดตรงนั้นหรือมีความรู้อะไรก็พูดออกมามีความรู้สึกยังไงก็แสดงออกมานี่คือการแสดงโดยใช้จิตสำนึกนะคะส่วน subconsciousness นะคะก็เป็นจิตใต้สำนึกที่เราเรียกกันว่ายักษ์จินนี่นะคะตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่ คุณนะเมื่อร้อยกว่าปีก่อนจะเป็นเพื่อนของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะคะเดี๋ยวชื่อนี้ก็จะมาเขาจะเป็นนักจิตวิเคราะห์ซิกมุนด์ฟรอยด์นะคะ ดรซิกมุนด์ฟรอยด์เนี่ยเป็นผู้ที่ได้รู้ว่าเรามีจิตใต้สำนึกเนี่ยควบคุมชีวิตนะคะมนุษย์อีกทีหนึ่งไม่ใช่เพียงแค่ความรู้สึกนึกคิดหรือแค่ consciousness อย่างเดียวมี subconsciousness นะคะคอยบงการชีวิตมนุษย์อีกทีหนึ่งนี่คือคุณซิกมุนด์ฟรอยด์หรือดรซิกมุนด์ฟรอยด์ ขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่เขาเป็นนะคะนักจิตวิเคราะห์นะคะนำในเรื่องราวรักษานะคะผู้คนด้วยการใช้การสะกดจิต นะยุคเกือบ200 ปีที่แล้วนะคะมีการรักษาผู้คนโดยการใช้การสะกดจิต อันนี้เป็นเรื่องราวของที่เราต้องรู้เนาะทีนี้นะคะเรารู้2ตัวละจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึกนะคะจิตเหนือสำนึกคือ higher self นะคะ higher self จิตเหนือสำนึกจะเป็นลักษณะของ higher self คือตัวตนที่แท้จริงของเราทุกคนที่อยู่เหนือกว่าเราในมิติที่สูงกว่าในมิติที่3นะคะคือเราอยู่ในมิติที่3เดี๋ยวค่อยอธิบายกันไปนะคะและทีนี้ higher self นอกจากจะเป็นตัวเราที่สูงแล้วยังเกี่ยวกับในเรื่องจิตวิญญาณชั้นสูงเกี่ยวกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะที่เรานับถือกันก็อยู่ในส่วนของความเป็น จิตเหนือสำนึกนะคะจิตเหนือสำนึกอีกทีหนึ่งเนาะแล้วทีนี้จิตไร้สำนึกก็มานะคะจิตไร้สำนึกก็คือร่างกายรูปธรรมกายภาพเข้าของสิ่งของต่างๆที่เรียกว่าสสารสสารก็คือคนสัตว์สิ่งของนี่คือจิตไร้สำนึกอีกโอเคไหมทีนี้ จิตทั้งหมด4ตัว นะคะมีการ ใช้เขาเรียกว่ามีการสอดคล้องประสานงานนะคะเป็นหนึ่งเดียวกันโดยการขับเคลื่อนนะคะจากจิตสำนึกล้วนๆดังนั้นวันนี้เนี่ย Mentology จึงเอาเรื่องราวว่าเราจะรู้ได้อย่างไร กว่าจะเข้าถึงหัวข้อ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าจิตสำนึกนี้หรือจิตของเราที่เป็นจิตผู้นำจิต CEO จิตนำทางชีวิตเนี่ยอยู่ตรงไหนนะคะเพราะสำคัญที่สุดต้องอยู่กับปัจจุบันขณะนะคะถ้าเราเช็คว่านะคะเราอยู่ปัจจุบันขณะหรือไม่เช็คได้จากหัวข้อนี้เลยนะคะเช็คได้จากหัวข้อนี้เลย Mentology ใส่ detail ให้พวกเราไว้เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้มาแบบนะคะมีในเรื่องราวข้อมูล ให้พวกเราสามารถ checklist สภาวะจิตของตัวเราเองนะคะคำว่าจิตตอนนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องรู้จักไม่ได้เกี่ยวกับสภาวะเรื่องราวที่รู้เรื่องจิตนั่นก็คือว่าจะวิปริตหรือบ้าไม่เกี่ยวแล้วนะคะมันเกี่ยวกับว่าเราเข้าใจสุขภาวะจิตของเราได้มากแค่ไหนเราก็จะมีความสุขตามนะคะสภาวะที่เรานะคะจัดสรรให้กับจิตได้เราจะต้องจัดสรรจิตนะคะจัดสรรจิตให้มีความสุขเราเป็นผู้ที่สามารถนะคะเช็คและก็ ทำ mindset นึกออกไหมคะคำว่า mindset นั่นแหละเป็นแพลนชีวิตเป็นวิธีการที่จะทำให้ชีวิตไปตามในรูปแบบที่เราปรารถนาและต้องการและถ้าเมื่อไหร่เราอยู่ในสุขภาวะนะคะทุกข์มันจะไม่มาเพราะว่าคำว่าภาวะหรือสภาวะของความรู้สึกมันจะมาทีละหนึ่งสภาวะนะคะคุณจะเอาสองสภาวะมาพร้อมกันไม่ได้นะคะยกตัวอย่างบางคนบอกมันมีนะ Mentology นะคะร้องไห้เพราะมีความสุข ร้องไห้เพราะมีความสุขอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของนะเอาเข้าจริงๆแล้วมันคือความสุขแม้จะมีเรื่องปิติของแห่งน้ำตาพรั่งพรูไหลออกมามันก็คือความสุขมันไม่ใช่ความทุกข์เข้าใจไหมคะดังนั้นในเรื่องน้ำตาไหลออกจากตาไม่ได้หมายความว่าเป็นความทุกข์เท่านั้นมันเรื่องของความปิติยินดีก็เป็นพลังงานที่ดีนั่นก็เรียกว่าสภาวะของความสุขที่ทำให้น้ำตาไหลออกมาโอเคไหมมันคนละสภาวะดังนั้นเนี่ยเอาแท้ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเราอยู่ในสภาวะของความสุขความทุกข์มันจะกรอเวนะคะมันจะไม่เข้ามาแน่นอนดังนั้นนี่คือนะคะในสิ่งที่บรรทจีเอานะคะการเติบโตของการเรียนรู้สภาวะของกายใจจิตเนี่ยเอามาแบ่งปันพวกเราในเพจกูรู้ทุกเรื่องเพจนี้เป็นเพจที่รักนะคะดังนั้นก็มาพูดคุยกับเราทุกวันว่านะคะมีอย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้นะคะเพื่อให้เรามีการแบ่งปันกันได้อย่างต่อเนื่องเนาะส่วนในเรื่องราวของเพจที่จะทำในงานวิชาการหรืออะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยติดตามกันนะคะเดี๋ยวค่อยติดตามกันว่าบรรทจีจะนะคะมีการพัฒนาในเรื่องงานเกี่ยวกับ ทางด้านนะคะหนังสือนะคะหนังสืออย่างไรและมีวิชาการอะไรอย่างไรก็เดี๋ยวค่อยบอกกันนะโอเคมาเช็คนะคะวิธีการเช็คจิตตัวเองง่ายๆนะคะ ก็คืออันแรกที่มันทจีจี้เขียนให้ก็คือสภาวะของความสุขนั่นก็คือจะอยู่กับปัจจุบันขณะนะคะเมื่อไหร่ที่คุณอิ่มเอมเป็นปีนะคะมีเรื่องราวชื่นชมโลกนี้ทุกมิติ <laughs> ชื่นชมโลกนี้ทุกมิตินะคะไม่ว่า เรื่องอะไรบางเรื่องที่อาจจะเข้ามานะคะอยู่ตรงหน้าคุณและอาจจะไม่ได้ปลื้มใจนะคะก็ขอแนะนำนิดนึงนะคะต้องจงใช้สติสัมปชัญญะในปัจจุบันนะคะเพื่อให้รู้ว่านี่คือสิ่งที่คุณจะต้องใช้อุเบกขาเข้าใจไหมคะดังนั้นในเรื่องกลยุทธ์ของนะคะพรหมวิหารสีมันต้องเอามาใช้อะนะคะเอามาใช้กับปัจจุบันขณะเต็มที่นะคะเพื่อให้คุณอยู่ในปัจจุบันขณะอย่างมีความสุขนะและจงสนุกสนานกับการเรียนรู้ในปัจจุบันขณะทุกๆขณะ <laughs> นี่คือเป็นภาวะของความสุขนะคะ ถ้ามีสภาวะความสุขอย่างนี้นะคะร่าเริงที่เดินแสงใสสนุกสนานกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแม้สิ่งไม่ใช่อยู่ตรงหน้าจะไม่ เป็นที่ปลื้มใจถูกใจคือคนเราเนี่ยจะชอบนะคะสมมตินั่งอยู่ด้วยกัน10คนนะคะให้ทุกคน10คนเนี่ยชอบในสิ่งที่เกิดปรากฏอยู่ตรงหน้าโดยไม่ได้มัดหมายเลยเนี่ยก็เป็นเรื่องยากเข้าใจไหมคะดังนั้นคนที่นะคะเจอสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแล้วมันถูกใจชอบใจก็ชื่นชมนะคะแล้วก็ขอบคุณกับสิ่งที่ตัวเองได้รับได้สัมผัสประสบการณ์ดีๆในปัจจุบันขณะส่วนนะคะถ้าเกิดว่าไปเจอเรื่องราวที่มันไม่ใช่มีอย่างเดียวคือวางอุเบกขาอย่าไปวิจารณ์อย่าไปแปะป้ายอย่าไปใส่อารมณ์นะคะไม่พึงพอใจเพราะนั่นแหละสภาวะแบบนั้น มันจะเป็นเรื่องราวของการที่ทำพันธสัญญาจิตบางประการให้กับจิตใต้สำนึกเพราะจิตสำนึกคุณสั่งไปปุ๊บจิตใต้สำนึกเขาจดจำทั้งหมดเลยนะคะนี่คือสิ่งที่ต้องมาเตือนกันว่าอยู่กับปัจจุบันขณะต้องรู้เท่าทันว่าตนเองกำลังนะคะบันทึกจารึกเรื่องบางเรื่องให้กับชีวิตในอนาคตตัวเองนะคะอันนี้คือฝากไว้ส่วนข้อที่2สภาวะของความที่อยู่ปัจจุบันนะคะคืออยู่ในเวลานี้ขณะนี้วันนอนะคะวันวอเวลานอนี้นะคะวันวอเวลานอนี้แต่จิตไม่ได้อยู่กับปัจจุบันนี้จิตไปอยู่กับเมื่อวานนี้10ปีที่แล้วตั้งแต่เกิด 10นั่นคือตั้งแต่เด็กนะอย่างเงี้ยนะคะคือนะคะกายภาพอยู่ตรงนี้แต่จิตอะนะคะไปติดในเรื่องของ30ปีที่แล้ว40ปีที่แล้วหรือเมื่อวานนี้นะคะ1นาทีที่ผ่านมามันเป็นอดีตหมดเลยนะมันเป็นอดีตหมดเลยนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะถ้าคุณมีความรู้สึกของความที่นะคะ ที่รู้สึกผิดหวังกับการตัดสินใจรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ทำบางสิ่งบางอย่างทั้งหมดทั้งมวลนะคะคุณรู้สึกผิดนะคะจากสิ่งที่คุณไม่ได้ทำในสิ่งที่นะคะที่ผ่านมาละเลยในบางสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะมันคือมันผ่านมาแล้วเนี่ยนั่นก็เท่ากับว่าคุณไปอดีตนะคะจิตคุณไม่ได้อยู่ปัจจุบันจิตคุณไปอดีตทีนี้จิตไปอดีตให้ทำยังไงนะคะจิตเป็นอดีตอยู่กับอดีตให้ทำยังไงนะคะก็ต้องยอมรับและรับรู้และเรียกมาอยู่กับปัจจุบันขณะให้รวดเร็วที่สุดนั่งทำแมชชีนมาเลย <laughs> นั่งทำแมชชีนมาเลยนะคะและที่สำคัญที่สุดตัดอะไรได้ตัดไปนะคะเราต้องรู้ว่าเราจะไม่นะคะกินข้าวบูดอีกนะคะใช้คำว่าไม่กินข้าวบูดอีกนะคะเพราะข้าวบูดมันกินไม่ได้มันจะอาเจียนอาจมแล้วมันคำว่าอร่อยมันไม่มีอยู่แล้วอาเจียนอาจมแน่นอนเวลาคุณกินเข้าไปร่างกายคุณจะทรุดโทรมแล้วก็มีในเรื่องสภาวะที่นะคะไม่ดีต่อสุขภาพนะคะคำว่าข้าวบูดกับอดีตก็คือนะคะเมื่อเรานะคะย้อนชีวิตกลับไปในอดีตในสภาวะจิตของเราเอาจิตเราไปคลุกนะคะอยู่กับของที่มันเน่ามันเสียแล้วนะคะก็คือเปรียบเทียบข้าวนะคะวันนี้สมมติว่าเรามีข้าวนะคะที่เรากินไม่หมด เราเสียดายเราก็นะคะเอามาเก็บไว้นะคะขนาดถนอมอาหารไว้อย่างดีนะคะแต่นานวันไปนะคะนานวันอาจจะแค่2วัน3วันแค่นี้ข้าวก็บูดก็เน่าแล้วนะคะไม่ต้องไปพูดถึง3ปี4ปี10ปี20ปี <laughs> ไม่ใช่นะคะไม่ใช่สาเกไม่ใช่ องุ่นเข้าใจไหมคะดังหรือไวน์ที่ต้องหมักกันนะข้ามปีปีปีหลายๆปีนะคะไม่ใช่ดังนั้นเนี่ยนะคะเราก็ต้องหยุดเอาจิตเราไปจุ่มกับอดีตที่มัน มันหาสาระไม่ได้แล้วนะคะดังนั้นจงอยู่กับปัจจุบันขณะแล้วก็ตัดทุกข์จากอดีตไปเสียนะคะเพื่อที่จะให้เรามี power of now power of now เป็นพลังที่เราจะนำชีวิตเราในความสุขปัจจุบันเพื่อไปสร้างอนาคตนะคะแล้วจงมั่นใจเถอะนะคะว่าสิ่งที่เราปลูกสร้างนะคะในความสนุกสนานร่าเริงแจ่มใสของชีวิตเราทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยมันก็กลายเป็นนะคะอนาคตเราก็ไปเจอสิ่งที่สนุกสนานร่าเริงนะคะเบิกบานใจทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันเพราะอะไรเพราะเรารู้ตัวนะคะรู้ตัวและเราจะไม่สร้างประวัติศาสตร์ชีวิตนะคะของเราในปัจจุบันให้ซ้ำรอยเดิมอีกก็เท่านั้นเองนะคะเรื่องเก่าไม่ต้องมาเล่าใหม่ <laughs> เรื่องเก่าไม่ต้องมาเล่าใหม่ทำแต่เรื่องนะคะที่อยู่ปัจจุบันขณะว่าจะทำอะไรให้ดีที่สุดก็เท่านั้นเองนะคะทีนี้อันที่3นะคะก็มีเรื่องธาตุจิตนะคะคือปัจจุบันวันวอเวลานอปัจจุบันอยู่ตรงนี้นะคะคือกายอยู่ตรงนี้ปรากฏนะคะในเรื่องราวร่างกายอยู่ตรงนี้แต่สภาวะจิตนะคะไปกังวลนะอยู่กับในเรื่องราวของสิ่งที่ยังมาไม่ถึงนะกลัวนะคะกลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นนั่นก็คือคุณเอาจิตไปนะคะอยู่อดีตละ นี่เป็นเรื่องราวสิ่งที่ไม่เกิดขึ้นนะคะแต่คุณก็เกิดความกังวลคาดการณ์ล่วงหน้ามีการนะคะมีการพยากรณ์ <laughs> ชะตาชีวิตของตัวเองพยากรณ์ชะตาชีวิตของคนอื่นพยากรณ์เหตุการณ์สถานการณ์ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะไว้ล่วงหน้านั่นแหละจิตไม่อยู่กับปัจจุบันนะคะนั่นก็คือวุ่นวายกับอนาคตไปหมดเลยนะคะดังนั้นเมนทอร์จี้จะมาบอกพวกเราทุกคนว่าไม่ว่านะคะจะอดีตก็ดีปัจจุบันก็ดีเนี่ยมันใช้ปัจจุบันเท่านั้นเองในการที่จะคิดอดีตนะคะคิดถึงอดีตและไปกังวลอนาคตนะคะเพราะถ้าไม่มีปัจจุบันนะคะคุณก็ไม่มีอนาคตนะคะก็คืออนาคตคุณไม่ต้องกังวลอดีตคุณก็ไม่มีเข้าใจไหมถ้าปัจจุบันคุณนะคะคือไม่มีอะไรแล้วนะคะคือกายไม่มีอะไรก็ไม่มีทุกอย่างมันนะคะมันเป็นสุญญากาศหมดเลยนะคะก็คือไม่มีอดีตไม่มีอนาคตทั้งหมดเลยดังนั้นเนี่ยถ้าคุณยังมีปัจจุบันขณะจงรักษาปัจจุบันขณะของคุณให้ดีที่สุดเพราะมันเป็นพลังที่สำคัญมากๆนะคะที่จะทำให้คุณนะคะรำลึกถึงอดีตหรืออนาคตได้ซึ่งสองอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เป็นที่ไม่ใช่เป็นคุณสมบัตินะคะของการที่จะใช้ชีวิตในทางที่มีประสิทธิภาพสำหรับเราเพราะมันจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยนะคะไม่ชัดเจนในเรื่องราวที่เราจะใช้ชีวิตปัจจุบันเพื่อไปอนาคตนะคะส่วนอดีตเนี่ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนะคะมันแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วนี่คือพูดกันแบบชนิดว่าทุกคนก็พูดนะคะตัวเราเองก็รู้ดีแต่สำคัญที่สุดคือจะทำไงให้ตัด นะคะตัวเองออกจากอดีตให้สิ้นซากได้นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องนะคะถามใจตัวเองแล้วนะคะต้องรู้ว่านี่คือหน้าที่ของเราที่จะต้องตัดให้สิ้นกับอดีตให้สิ้นซากนั่นก็คือต้องทำด้วยตนเราเองเพราะทุกคนรู้หลักการดีนะคะเพียงแต่ว่าใครจะลงมือทำหรือไม่เท่านั้นเองนะคะไม่มีใครไปช่วยใครลืมอดีตของตัวเองได้ไม่มีใครไปช่วยใครให้นะคะเลิกกังวลอนาคตได้คุณแต่ละคนเราแต่ละคนทุกๆคนนะคะล้วนจะต้องทำด้วยตนเองทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะวันนี้ก็เอาเรื่องราวนะคะข้อคิดตรงนี้มาบอกให้พวกเราเพราะเรายังเหลือเวลานะคะที่จะเข้ามาสู่เส้นทางการไปปีใหม่ของปี 66 อีกไม่กี่วันขอให้ทุกคนโชคดีนะคะอยู่กับปัจจุบันขณะและมีความสุขเยอะๆค่ะพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่บ๊ายบาย